จงเรียนรู้วิธีคิดของเอดิสัน มาถกเรื่องความล้มเหลวกันนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก และคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด เปาโล คูเอโล คอลัมนิสต์และนักคิดนักเขียนชาวบราซิล ได้พูดไว้อย่างตรงประเด็นเลยว่า มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้ความฝันไม่เป็นจริง นั่นคือความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะล้มเหลว เป็นตัวทำลายความฝันที่ร้ายกาจอันดับหนึ่งเชียวนะครับ คำถามที่จะต้องคิดต่อก็คือ ทำไมเราถึงกลัวความล้มเหลวกันนัก ทำไมเราถึงไม่ลองคิดแบบนโปเลียนฮิล นักเขียนหนังสือขายดีตลอดกาล เขามีมุมมองที่เยี่ยมยอดมาก และเชื่อว่าทุกความลำบาก ทุกความล้มเหลว และทุกความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น จะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่มีคุณค่า เท่าเทียมหรือมากกว่าติดมาเสมอ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าคุณมีมุมมองต่อความล้มเหลวเหมือนกับนโปเลียนฮิลส์ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ทำไมเราไม่มองว่าความล้มเหลวเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เราเติบโตขึ้น เป็นทั้งข้อมูลและแรงจูงใจบางอย่างแก่เรา จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณมองความล้มเหลวเป็นสัญลักษณ์แห่งการก้าวไปข้างหน้า ผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้วิธีคิดของโทมัส อัลวา เอดิสัน สิ่งที่เขาพูดเอาไว้คือ ผมเป็นคนประสบความสำเร็จจากความล้มเหลว หรือจะว่าไปผมไม่ได้ล้มเหลวหรอก ผมแค่ค้นพบวิธีที่ไม่ได้ผลเป็นหมื่นครั้งมากกว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เอดิสันสามารถคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ออกมาได้มากมาย เพราะเขาไม่ยอมแพ้เมื่อพบกับความล้มเหลว จงรู้จักยอมรับความล้มเหลว ในฐานะข้อมูลป้อนกลับที่คุณเรียนรู้ได้ ผมอยากให้คุณพิจารณาถึงการเรียนรู้ในวัยเด็ก โชคดีนะครับที่ในวัยเด็กพวกเราไม่ได้มีกรอบความคิดบางอย่างเหมือนผู้ใหญ่ในตอนนี้ เพราะถ้าเรามีกรอบความคิดนั้น พวกเราหลายคนอาจไม่รู้วิธีเดินก็เป็นได้ ลองไตร่ตรองดูครับว่า คุณเรียนรู้วิธีการเดินได้อย่างไร ใช่ครับ ที่คุณเดินได้ เพราะคุณล้มลงครั้งแล้วครั้งเล่า แต่คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้น แล้วเดินต่อไปอยู่เสมอ น่าเสียดาย เมื่อคุณดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆ คุณกลับมีกรอบความคิดที่เชื่อว่า ความล้มเหลวเป็นเรื่องเลวร้าย ในปัจจุบันเมื่อเราได้พบกับความล้มเหลว เรามักล้มเลิกอย่างง่ายดาย เพียงเพราะสิ่งที่ลงมือทำครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จ แค่ถูกปฏิเสธจากใครบางคน หรือธุรกิจของเรายังไม่ผลิดอกออกผลที่ดีเท่านั้นเอง ผมคิดว่านี่เป็นเวลาดีมากๆ ที่คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดต่อคำว่าล้มเหลว ต่อจากนี้ไป ผมอยากให้คุณมองว่า ทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะมันทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น ปัจจุบันหลายองค์กรเริ่มเปลี่ยนแนวความคิดและยอมรับความผิดพลาดของพนักงานมากขึ้น เพราะถ้าพนักงานในองค์กรมีค่านิยมกลัวความล้มเหลว กลัวทำผิดพลาด จะทำให้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมต่างๆค่อยๆสูญหายไปจากองค์กร สุดท้ายองค์กรจะพัฒนาได้ช้ามาก จนถึงคราวตกต่ำในที่สุด ความสำเร็จเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่ถูกต้อง การตัดสินใจที่ถูกต้องนั้นมาจากประสบการณ์ และประสบการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดไป